สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูพันธุ์ข้าวนะครับหรือหอม 98 หอมฟุ้งนะครับอายุตอนนี้ได้ 26 วันนะครับต้อมทำ3สายพันธุ์นะ อันนี้เป็นตอง1นะครับอันล่างเป็น337หรือซิซิเนียนะครับอันนี้เป็นหอมฟุ้ง ที่ต้อมได้เริ่มทำมานะเคยไปดูเขาทำมาแล้วนะครับว่าข้าวค่อนข้างเม็ดยาวเม็ดใหญ่นะครับแล้วก็เอามาหุงรับประทานได้นิ่มมากนะครับแล้วอีกอย่างคือในช่วงเนี้ย หอมมากเลยเวลาลมพัดนะครับใบข้าวค่อนข้างที่จะหอมแล้วข้าวเขามีอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่นานนะครับนิยมแถวบ้านต้อมเริ่มนิยมปลูกแล้วก็ราคาดี ข้าว100 วันแต่ราคาขึ้น 8,000 เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะสำหรับหอม 98 นะครับเพราะว่าพันธุ์อื่นอยู่ที่ 6,000 กว่าหรือบางพันธุ์ก็ไม่ถึงแล้วนะครับ เป็นยังไงนะครับข้าว 26 วันต้อมทำเปียกสลับแห้ง ตรงไหนที่มันบางๆนะครับเขาจะเริ่มแบ่งกาบแบ่งกอนะเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่ เห็นว่าแตกแขนงแตกกอแตกอะไรเริ่มแล้วนะครับแต่ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้าลองเอาไปเปรียบเทียบกับ MR 337นะครับการเจริญเติบโต MR โตดีกว่าใบใหญ่ใบยาวกว่านะครับแต่หอม 98 เนี่ยค่อนข้างที่จะใบสั้นนะครับใบจะสั้นกว่านะครับนี่ใบจะสั้นกว่ากันนะครับแต่ต้องมองนะครับว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวเขาก็โตทันกันเพราะอายุการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยใกล้เคียงกันเห็นไหมเขาแตกกอแตกกาบเห็นไหม ที่ต้อมทำเปียกสลับแห้งเพราะว่าหนึ่งนะครับต้องการให้ต้นข้าวเนี่ยแข็งแรงนะครับต้องการตานให้ต้นข้าวเนี่ยแข็งแรงแล้ว ไม่ค่อยล้มและอีกหนึ่งอย่างคือให้เขาแตกกอดีนะครับแตกกอดีนะครับแล้ว ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสายพันธุ์ข้าวตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดังนั้นเรา ทำสายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับที่โรงสีแถวบ้านเนี่ยเขาให้ราคาเราดีต้องบอกอย่างนี้ก่อนให้ราคาเราสูงนะครับทำพันธุ์นั้นเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปทำตามกระแสว่าไอ้พันธุ์นั้นได้ผลผลิตดีสูงไหมอะไรไหมอะไรอย่างนี้อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งนะครับมันอยู่ที่การดูแลการบำรุงนะครับของแต่ละคนนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะดังนั้นข้าวเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าสายพันธุ์เดียวกันแต่พื้นดินไม่เหมือนกันการดูแลรักษาการจัดการไม่เหมือนกัน นะครับดังนั้นเราควรที่จะศึกษาก่อนนะครับว่า ทำดีไหมนะครับเข้าใจกับพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ รอบแปลงเลยต้องมองนะแต่ก็ดีมากเลยสำหรับ หอม 98 นะครับหอม 98 หรือหอมฟุ้งอายุการเก็บเกี่ยวเขาอยู่100 วันนิดๆบางเจ้าก็100 วันนะครับบางเจ้าก็102 103 วัน นะครับเป็นข้าวที่ค่อนข้าง ให้ผลผลิตดีนะครับตั้งแต่ต้อมไปเคย ถ่ายคลิปมานะครับก็ให้ผลผลิตสูงเหมือนกันต่อไร่นะครับอยู่ที่อย่างที่บอกครับการดูแลการจัดการนะครับอันนี้ต้อมใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ1รอบ ในช่วงข้าวอายุได้17 วันนะครับแล้วก็ฉีดยานะครับประมาณ 21-22 วันนี่แหละประมาณนี้ห่างจากวันปุ๋ยประมาณ5 วัน นะครับ แล้วก็ตอนนี้ข้าวเขามาได้ 26 วันแล้วนะครับ จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เดือนหนึ่งเราควรจะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวต้อมจะดู 30 วันนะ 35 วันว่าจะหว่านปุ๋ยรอบ2ไหมหรือฉีดยาไหมทำไมพี่ๆถามว่าทำไมต้อมหว่านปุ๋ยบ่อยจังนะครับ ต้อมหว่านเร็วนะครับ แปลงข้างๆเนี่ยเปรียบเทียบว่าแปลงข้างๆเนี่ยหว่านวันเดียวกับต้อมยังไม่ได้หว่านปุ๋ยฉีดยาสักรอบเลย แต่ต้อมจะหว่านปุ๋ยฉีดยาเพราะว่าหนึ่ง อยากให้ต้นข้าวโตเร็วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าข้าวสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยนี้ต้องการการเจริญเติบโตตั้งแต่เล็ก ถ้าเราดูแลต้นให้ได้ตั้งแต่เล็กนะครับ ต้อมมั่นใจเลยว่าถึงเวลาช่วงข้าวท้องต้นเขาจะใหญ่นะครับ ช่วงแรกเราต้องเน้นให้ต้นเขาแตกกอดีๆนะครับ แตกกอดีๆลำต้นแข็งแรงใบเขียวใบตั้งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดประสงค์ที่สำคัญเลยที่ต้อมในการทำนาแต่ละรอบ ถ้าเราไม่มาเจอเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยนะครับ ภัยธรรมชาตินะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ รอบนี้ต้อมดูแปลงนาต้อมสะอาด นะครับ สะอาดมาก เพราะว่าต้อมใช้ตัวหมักของลุงตีนะครับ คู่หูเกษตรตองแปดเนี่ย ตัวหมักย่อยสลายฟางข้าวเป็นกรดฮิวมิกเนี่ย ต้อมใช้มาโดยตลอดนะครับ พี่ๆน้องๆท่านไหนเนี่ยอยากจะ ลองใช้ดูบ้างที่มันเป็นยังไงที่ต้อมเคยทำคลิปไปมันดีจริงไหมนะครับ ต้อมบอกไปทุกคลิปนะครับ บอกไปก็เท่านั้นนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะลองดูนะครับ คอมเมนต์ช่องต้อมดื้อได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตีตะวันแดงกับคู่หูเกษตรแล้วสาวน้อยเกษตรตองแปดนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปหาเขาได้เลยไปดูเลยว่าที่ ลุงเขาติดตาม เขาเรียกว่าชาวนาช่วยเหลือชาวนามาโดยตลอดเนี่ยมันได้ผลจริงไหมนะครับ 0994199366 อันนี้เบอร์ติดต่อลุงเขาโดยตรงเลยนะครับ สอบถามลุงเขาได้นะครับ แต่ถ้าถามต้อมนะ ต้อมใช้มาโดยตลอด แล้วไม่คิดว่าจะทิ้งด้วยนะครับ ไม่คิดว่าจะมาทิ้งด้วยนะครับ แล้วก็ตัวฮอร์โมนด้วยต้อมใช้ของลุง ฤดูกาลนี้ของลุงทั้งหมดตั้งแต่พันธุ์ข้าว ยาฉีดนะครับ ตัวฮอร์โมนนะครับ แล้วก็ตัวหมักต้อมใช้ของลุงทั้งหมด แล้วปุ๋ยที่ต้อมได้ใส่นะครับ เป็นปุ๋ยที่ มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมครบในกระสอบเดียวกัน กระสอบเดียวเลยนะครับ เราไม่ต้องไปหาแยกมาผสมเอาอันนั้นเอาอันนี้นะครับ ไม่ต้องนะครับ แล้วใส่แล้วเขียวจริงๆครับ นี่ต้อมให้ดูเลย นะครับ ต้อมใส่แล้วเขียวนะครับ เขียวเพราะ1ปุ๋ย เขียวเพราะ2ตัวฮอร์โมนของลุง อันนี้ก็ไม่ได้มาขายของอย่างเดียวนะครับ ต้อมมาให้ดูแปลงนาจริงๆด้วยนะครับ แล้วคลิปก่อนหน้านี้ต้อมทำคลิปพันธุ์ข้าวซีซีเนีย นะครับ MR 337กับตอง1เดี๋ยวไปย้อนดูได้ว่า ข้าวของต้อมทำปีหนึ่ง3รอบไม่เคยพักหน้าดินเป็นยังไง ข้าวเป็นแบบไหนนะครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะสนใจพันธุ์ข้าวนะครับ ปุ๋ยยาตัวฮอร์โมนนะครับ 0994199366 0994199366